สวัสดีค่ะ มาพบมาพบกับ Anna Lifestyle in Norway อีกแล้วค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ ไปซื้อของร้านไทยไปซื้อของอาหารมาไว้มาเตรียมไว้โคโรนามาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าโคโรนามารอบนี้มา รุนแรงกว่าเก่าจ้ะพี่น้องจ้าเออ เนาะก็เลยไปซื้อของมาไว้บ่อยากออกจากบ้านบ่อยนะคะ พี่น้องค่ะ ของที่กองอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ราคาสี่ซ่าห้าพันอืมแจ็คสีบาจังไดพี่น้องของแพง บ่แปลกใจเลยที่อันฝรั่งเพิ่น เนาะเขาเจ้าอยากไปอยู่เมืองไทยนะคะ พี่น้องคะคันสมมุติว่า เขาเจ้าอันเงินเกษียณเงินบำนาญเขาเจ้าบ่หลายจังซี่นะ <coughs> สิมากินของไทยแบบนี้นะ อันนี้ก็เว้าในกรณีที่ที่ที่อันฝรั่งเพิ่นมีอันเมียไทยเด้อจ้ะ คันสิมากินของแบบนี้ของไทยกินแบบบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าหยังมันแพงของแพงคักจ้ะพี่น้องจ๋า เนาะ อันแอนนาก็เข้าไปร้านไทยซื้อของยิบมือหนึ่งตีเป็นเงินไทยก็สองพัน สองพันเอ็ดสองพันเอ็ดของถุงหิ้วเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า มันก็แพงโพดแพงโพ เออสำพ่อเขาเจ้ารวยเนาะเออพวกอันเป็นอันเมียน <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นของเจ้าของนี่รวยจ้ะพี่น้องจ๋า จะแม่นกันยังว่า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะ พี่น้องคะว่า อันมีอีหยังแหน่นะคะ มื้อนี้ไปสามซูเปอร์มาร์เก็ตจ่ายไปพันพันนกค่ะ พันกว่าละไป อืมแต่เขาร้านไทยก็หาร้อยกว่านกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เออ ก็เลยว่า โอ้ตาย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 ก็เลยบอกบอกสามีว่า เสียน <laughs> สิแบ่งออกนะเป็นมือๆไปนะคะ ก็คือสิบ่อยากออกนอกบ้านดู เพราะว่าโควิดมารอบนี้พื้นที่ในเมืองที่แอนนาอยู่นี่ก็คือเป็นสีแดงหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋าเป็นสีแดงคือโรงเรียนก็ปิด โรงเรียนก็ต้องเรียนออนไลน์ค่ะพี่น้อง อืม เรียนออนไลน์ไปไสบ่ได้ กะซื้อของมาไว้ก็พยายามว่าบ่อยากออกไปอัน อันนอกบ้านดูนั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เออ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าอันเป็นแนวใดมีหยังแหน่ <laughs> มันคือแพงแท้นะคะพี่น้องจ๋า เบิ่งกันเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Anna Lifestyle in Norway ได้เด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับกดกระดิ่งให้แน่ค่ะพี่น้องจ้า เนาะอืม ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ ไปซื้อของร้านไทยมาของแพงแพงพี่น้อง ซื้อของถุงหนึ่งสองพันกว่าสองพันเอ็ด สองพันเอ็ด มาเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่จ้ะพี่น้องจ้ะ มันคือแพงคักแพงแน่แท้ บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยัง ฝรั่งวัยเกษียณถึงย้ายไปอยู่เมืองไทย เพราะว่าของมันถูกกว่ากันจ้ะพี่น้องจ้ะ เออ การอยู่การกินก็ ถูกกว่าเนาะอยู่นี่นะประมาณ สามสี่เท่านะคะ ของราคาในเมืองไทย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยว่ามีหยังแหน่ แอนนาอยากกินอัน น่าค่ะ ถั่วพูซื้อมาสองแพ็ค ถั่วพูพี่น้องเอ้ย กล้วย สามีมันก็ซื้อกล้วย กล้วย กล้วยเนียน ราคา สิบสามนก มะละแอนนาอยากกิน นะคะ มะละหนึ่งแพ็ค มะละนี่ราคาสี่สิบโคน มิ้น ผัดไทย แอนนามักกินผัดไทยบ่แม่นสามีได้มากิน แอนนามักกินซื้อมาสามหกสิบโคน สามแพ็คนี่ มักพริกยี่สิบโคน อันนี้ ผัดเปรี้ยวหวาน อันสามรสนะคะบ่เคยซื้อมาจักเทื่อก็สิซื้อก็สิเฮ็ดลองเบิ่งค่ะ ว่ามันสิแซ่บบ่แล้วก็ขาดบ่ได้เนาะเรือนนี้เพิ่นมักกินหลายพะแนงค่ะพี่น้องจ๋า พะแนง ซื้อมาสามซองหกสิบ หกสิบ ผงรสหมู เอ้ยรสไก่ค่ะ ผงรสไก่ ผงรสไก่นี้สี่สิบจ้ะ อืม ผงรสไก่ชีเล่งมันว่าเออ ไม่ใช่สี่สิบจ้ะพี่น้อง สามสิบสามโคน อันนี้ เลมอนกราสเห็นปะ หัวสิงไคแพ็คสามแพ็ค หัวสิงไคสามแพ็คนี่ราคาหกสิบโคน อ่า นี่ค่ะ อันนี้ ใบเลื่อย ใบเลื่อยนี่ ราคาเท่าไหร่เนาะอันนี้นะ ยี่สิบสามโคน อันนี้ก็ยี่สิบสามโคนคือกัน อันนี้อันน่าซื้อมาสองแพ็คอันถั่วพูนะคะ ถั่วพูนี่ ราคา สี่สิบจ้ะ แล้วก็ อันนี้ค่ะ เป็นน้ำพริกเผาค่ะนะ เผ็ดกลางค่ะ แบบไม่เผ็ด แอนนาเสียมาไว้ละเฮ็ดอัน ผ่ากุ้งแหน่ผ่าหมูแหน่มื้อนี้สิเฮ็ดผ่าถั่วพูเด้อจ้ะ แล้วก็เอาไว้ท่าเฮ็ดอ่า ผัดผงกะหรี่นะคะ แต่ว่ากุ้ง ได้ได้เบิดทุกอย่างบ่ว่ากุ้งว่า เป็นอันปู อันนี้น้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงนี่อัน อ่าอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบแปด อันนี้น้ำพริกเผา สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ก็ตีไปเลย สี่สิบแปด อันน้ำมันงาน่ะนะคะ พี่น้องจ๋าเอามาไว้ในเฮ็ดผัดผงกะหรี่ แล้วก็ ข่าสองแพ็ค ข่าสองแพ็ค กาแลงโกเพิ่นว่าค่าสองแพ็ค สี่สิบคน ค่าสองแพ็คสี่สิบคน นี่ละของอันสองพันหนึ่งนะพี่น้อง รวมทั้งหมด เก้าไอห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดอ่ะตีไปโลกกลมๆไอเลขกลมๆสวยๆก็ ห้าร้อย เก้าสิบสองนกก็คูณเข้าไปสามสามสามจุดห้าเนาะพี่น้อง สามจุดห้า ของสองพันหนึ่งร้อย ของสองพันหนึ่งร้อย อ่ะหนึ่งร้อยถ้วน พี่น้องคิดเบิ่งมันบ่ได้หลายเด้ เบิ่งดูเนี่ย เออพี่น้องเบิ่งเอา แพงแพงแพงกว่าบ้านเฮาสามสี่เท่าห้าเท่าเพิ่นก็บ่จักละ โพดโพหมกโมหมกแตง รวยผู้ขายเป็นเศรษฐี เนาะ อันนี้ หมูสามชั้นนะนะพี่น้องที่มันติดกระดูกนะ หมูสามชั้นที่มันติดกระดูก สามร้อยบ่ได้เว้าเอาเด้อพี่น้อง สามร้อยสี่สิบแปดจุดหกศูนย์นก พี่น้องคิดเบิ่งว่าสามร้อย สี่สิบแปดจุดหกศูนย์นกนี่ก็ประมาณโลกว่าโลเจ็ดขีด พี่น้องคิดเบิ่งว่าราคาอ่ะคูณถ้าถ้าเขาคูณเลขสี่เนาะสามจุดสี่ เข้าไปก็สิพันสองพันสามหมูกิโลกว่าพันสองพันสาม นะคะ หมูนั่นนี่พี่น้อง นี่นี่ไปซื้อของแบบว่าเหมือนเงินเป็นพันพันนกละ โอ้ สุดยอดอีหลีแบบว่า แล้วก็ไปซื้อของจากกีวีเนาะพี่น้องเนาะ ร้านซูเปอร์มาร์ทกีวีอันนี้ผักเป็นผักนอร์เวย์นะคะพี่น้อง อันผักสลัด ผักสลัดยี่สิบ อันนี้ก็ สิบสี่ อ้าว ส้มสอง ส้มสองถุง สามสิบ ถุงอันถุงละกิโล อันบักนาวหน่วยหนึ่ง อืมบักนาวหน่วยหนึ่งเท่าไหร่ บักนาวหน่วยหนึ่งหกหกสามสิบแปดประมาณยี่สิบกว่าบักนาวหน่วยหนึ่งยี่สิบกว่า อัน ตีเป็นเงินไทยอะนะยี่สิบกว่าอันนี้ก็หอม นี่ค่ะหอมแดงชาลอตนะคะ มึงเอาพี่น้อง อันนี้ก็ พริกหยวกหวานแอนนามากินเนาะแอนนาก็ได้ซื้อมาอันนี้จะอยู่ที่ อ่าราคาเท่าไหร่เนาะ สิบสี่ อืม แล้วก็ ขิง ขิง ingefær ว่าซั่น เก้าเหรียญเก้าสามสิบแปด ตีไปอันปลายมันจุดหากะ ประมาณ เศร้ากว่าบาท แง่งหนึ่งอะนะพี่น้อง แง่งหนึ่งเศร้ากว่าบาท แครอท แครอทนี่สิบห้าเหรียญสิบสี่สิบสี่ สิบห้าเหรียญตีไป มึงเอา ของที่กองอยู่ตรงหน้านี้นะคะ สี่พัน จ้ะ สี่พัน เห็นนะก็สิมาแบ่งออกนะคะ เก็บเข้าตู้ไว้เนาะ ของราคาสี่พันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอา ของราคาสี่พัน มีอีหยังแน่ นี่แหละค่ะ มีอหย่างแน่ นี่ละได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง อืม มึงเอา นี่ซ้ำนี่ละ ของราคาสี่พันเนาะ โอ้ย ชีวิต พี่น้องเอ้ย ก็ประหยัดเอาหั่นล่ะคือว่าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ มารีวิวของไทยให้เบิ่งกะเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องจ๋า พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Anna Lifestyle in Norway ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปกะกดกระดิ่งติงติงติงให้ได้เด้อจ้าเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย